นิ้วก้อย บอกชะตาชีวิต จุดเด่นจุดด้อยได้ แม่นกว่าดูลายนิ้วมือ ความเชื่อกับคนไทยนับว่าเป็นของคู่กัน แต่ละคนก็มักจะมีวิธีการในการตรวจดวงชะตาของตัวเองในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็เลือกที่จะดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ ดูลายมือ หรือไปทำนายตามสำนักต่างๆ แต่วันนี้เรามีวิธีดีๆมาฝาก ผู้ที่ชื่นชอบการทำนายดวงที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง วิธีนั้นก็คือการดูนิ้วก้อย หากสงสัยว่านิ้วก้อยจะสามารถบอกอะไรได้ และต้องดูยังไง เรามีคำอธิบาย วิธีการดูให้คุณหันฝ่ามือเข้าหาตัวเอง โดยผู้หญิงให้ดูมือซ้าย ผู้ชายให้ดูมือขวา แล้วขีดเส้นแบ่งข้อต่อบนนิ้วก้อย จะได้ทั้งหมดสามข้อดังนี้ ส่วนที่ยาวที่สุดจะบอกถึงจุดเด่นในตัวคุณนั่นเอง ข้อบนยาวที่สุด คุณเป็นคนมีพรสวรรค์ในการพูดจาดึงดูดคน เป็นคนพูดจาฉะฉานชัดเจน ทั้งในน้ำเสียงและกิริยาท่าทาง เป็นคนช่างสังเกตและรอบคอบ ข้อกลางยาวที่สุด เป็นคนที่ใส่ใจต่อผู้อื่น และมีความอดทนเป็นเลิศ ลักษณะความยาวข้อกลางนี้ ส่วนมากพบในบุคคลที่อยู่ในวงการแพทย์เป็นส่วนใหญ่ ข้อล่างยาวที่สุด คุณเป็นคนรักอิสระเป็นอย่างมาก ไม่ชอบถูกใครควบคุม เป็นคนพูดจาเปิดเผย ตรงไปตรงมา ฝีปากกล้าคมคาย ยึดมั่นในความมีเหตุมีผล และจะเก่งในเรื่องการโต้เถียง หรือการโต้แย้งใดๆ ส่วนที่สั้นที่สุด คือส่วนที่บอกจุดด้อยในตัวคุณ ข้อบนสั้นที่สุด คุณเป็นคนไม่กล้าแสดงออกอย่างมาก เป็นคนขี้อาย จนถึงขนาดตัวคุณเองยังยากที่จะเข้าใจตัวเองเลย นอกจากนี้ คุณยังเป็นคนที่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นอีกด้วย ข้อกลางสั้นที่สุด คุณเป็นคนซื่อสัตย์ ยุติธรรมแน่วแน่มั่นคง อาจเรียกได้ว่าถึงขั้นไม่มีความประนีประนอม จนดูเหมือนความที่เป็นคนตรง กลายเป็นข้อด้อยของคุณไปเลย ข้อล่างสั้นที่สุด คุณเป็นคนซื่อๆง่ายๆ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมมารยา เชื่อคนง่าย จนกระทั่งอาจถูกหลอกหรือถูกโกงได้ ด้วยความไร้เดียงสาของคุณ เป็นอย่างไรกันบ้าง ตรงกันบ้างหรือเปล่า วิธีนี้เป็นวิธีที่เช็คง่ายๆด้วยตัวเอง ไม่ยุ่งยากลำบาก ต้องไปหาหมอดูเลย เราสามารถดูได้เองที่บ้าน หรืออาจจะดูให้คนใกล้ตัวด้วยก็ได้ ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ